นี่คือแรงดันน้ำที่เราต่อแผงขนานกัน3แผงนะครับผม24หัวเริ่มครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Audom ideA นะครับและนี่คือรายการสูบน้ำด้วยแสงแดดนะครับคลิปนี้เรายังอยู่กับปั๊มตัวเดิมนะครับก็คือ MTech Energy รุ่น GTW2-650-24 นะครับเป็นปั๊มหอยโข่งขนาด 24 โวลต์ 650 วัตต์นะครับผมในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทดลองไปแล้วนะครับสำหรับการสูบน้ำในโจทย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นต่อขนาน2แผง3แผงนะครับการเดินสายยางผ้าใบความยาว100 เมตร200 เมตรก็ได้อัตราการสูบน้ำที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับผมซึ่งในวันนี้ผมจะมาทำการทดสอบกับหัวสปริงเกอร์ที่เราใช้กันทั่วๆไปก็คือขนาด1/2นิ้วนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทดลองดูว่าปั๊มตัวนี้นะครับจะใช้กับสปริงเกอร์แบบนี้ได้กี่หัวนะครับซึ่งการทดลองก็จะอิงหรือว่าจำลองจากการใช้งานจริงเลยนะครับก็คือแหล่งน้ำกับต้นไม้หรือว่าแปลงสวนของเราเนี่ยมันจะไม่อยู่ติดกันเสมอไปนะครับผมจึงจะทำการต่อสายยางกับปั๊มน้ำให้ได้ความยาว100 เมตรก่อนจะเข้าชุดหัวสปริงเกอร์นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาดูกันว่าแรงดันน้ำนะครับจะสามารถใช้กับหัวสปริงเกอร์แบบนี้ได้กี่หัวนะครับผมอุปกรณ์ของเราก็จะมีตัวปั๊มน้ำนะครับผมมีแผงโซลาร์เซลล์24 โวลต์ขนาด330 วัตต์จำนวน3แผงนะครับเราจะต่อขนานให้ได้วัตต์แล้วก็แอมป์นะครับส่วนโวลต์ยังจะอยู่ที่24 โวลต์อยู่นะครับผมซึ่งชุดสปริงเกอร์นะครับผมก็ได้เซตไว้ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูแรงดันน้ำกันก่อนนะครับว่าตอนนี้เราต่อขนาน3แผงแล้วแรงดันน้ำจะเป็นยังไงนะครับผม นี่คือแรงดันน้ำนะครับที่เราต่อแผงขนานกัน3แผงนะครับผมก็ถือว่าวันนี้แดดดีมากๆเลยนะครับผมในที่นี้นะครับเราจะต่อสายยางผ้าใบเนี่ยยาวไป100 เมตรก่อนถึงจะมาเข้าหัวสปริงเกอร์ โอเคสายยางต่อเรียบร้อยนะครับ การต่อสายยางนะครับเราก็จะต่อยาวลงมาตรงนี้ ยาวไปสุดแปลงเลยนะครับสุดแปลงต้นกล้วยต้นสุดท้ายแล้วก็โค้งกลับมาแล้วก็เข้ามาสู่ตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำการติดตั้งท่อแล้วก็หัวสปริงเกอร์ไว้ทั้งหมด32หัวนะครับนี่เลยนะครับผม ซึ่งแต่ละจุดนะครับผมก็จะใส่วาล์วเข้าไปถ้าเราปิดตรงนี้นะครับน้ำมันจะเข้ามาได้แค่2แถวนี้นะครับทั้งหมดนี้คือ8หัวจะเริ่มทดลองจาก8หัวก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาต่อกันที่ตรงนี้นะครับเพิ่มไปอีก2แถวนะครับผมก็จะเป็น16หัวแล้วก็ชุดที่3นะครับถ้าเปิดตรงนี้ก็คือน้ำจะออกทั้งหมด6แถวนะครับและถ้าเราเปิดอันสุดท้ายนะครับมันก็จะเข้าหัวสปริงเกอร์ทุกหัวนะครับผมมาเริ่มกันเลยครับ อ้าวตอนนี้หลุด1หัวนะครับผมหลังจากที่เปิดปั๊มมาแล้วนะครับตอนนี้สปริงเกอร์เนี่ยเราจ่ายไปที่8หัวนะครับผมจะสังเกตว่าหัวนี้แรงมากแล้วก็อีกหัวหนึ่งหลุดเลยนะครับผมนั่นหมายความว่า8หัวเนี่ยก็คือยังน้อยไปนะครับผมต่อไปเราจะมาเปิดชุดที่2นะครับ ตอนนี้16หัวนะครับก็ถือว่าน้ำยังแรงมากอยู่นะครับผม16หัวยังถือว่าแรงอยู่นะครับต่อไปนะครับจะเปิดตัววาล์วตรงนี้นะครับผมน้ำก็จะมาต่ออีก2แถวนะครับผมก็คือบวกไปอีก8หัวนะครับผมนั่นก็คือ24หัวนะครับมาดูกันว่า24หัวจะเป็นยังไงนะครับผม24หัวเริ่มครับ24หัวยังถือว่าแรงอยู่นะครับทุกคน รัศมีนะครับจากตรงท่อนะครับมาถึงประมาณ นี้นะครับประมาณ 1.5 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางยังได้อยู่ที่3เมตรอยู่นะครับผม มองแล้วนะครับผม24หัวนะครับ น่าจะพอดีนะครับผมน่าจะพอดีเพราะว่าระยะทางของสายยางเนี่ย100 เมตรมันก็ ลดความแรงของน้ำไปได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าเราต่อจากตัว ออกจากหัวปั๊มเลยแบบไม่ไกลมากเนี่ยผมเชื่อว่า24หัวมันจะแรงกว่านี้นะครับผมแต่ ยังไงก็ตามนะครับผมเราจะทดสอบไปจนถึง32หัวนะครับมาดูกันว่า32หัว แรงดันของสปริงเกอร์จะเป็นยังไงนะครับ แรงดันของสปริงเกอร์นะครับ ถือว่ารัศมีนะครับเนี่ย หัวนี้นะครับ ประมาณเมตร 20ได้เลยนะครับผม ประมาณเมตร 20นะครับความกว้าง เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2เมตร40หรือว่า2เมตรครึ่งนะครับผมก็จากที่เราทดสอบมานะครับผมสายยางความยาว100เมตรมาเข้าชุดแรกก็คือ8หัวเนี่ย น้ำแรงมากๆจนหัวสปริงเกอร์หลุดไปเลยหลังจากนั้นเราก็ขยับมาเรื่อยๆนะครับผมจนมาถึง24หัวนะครับ24หัวเนี่ยจะเป็นแรงดันที่ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับผมแต่หลังจาก24หัวไปแล้วนะครับผมก็จะลดลงแต่ว่าก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับผม32หัวเนี่ยก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับผมคลิปนี้ก็ได้ทดลองให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่าการใช้ปั๊ม2นิ้วของ MTEC รุ่น GTW 2นะครับ 650-24 ตัวนี้นะครับกับสปริงเกอร์ขนาด1/2นิ้วได้ทั้งหมด32หัวแบบนี้แรงดันประมาณนี้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับว่าเราจะต่อ จากตัวปั๊มเนี่ยมาหาสปริงเกอร์ไกลแค่ไหนนะครับเพราะว่าหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทดสอบกันแล้วนะครับว่ายิ่งระยะทางไกลนะครับแรงดันน้ำมันยิ่งจะลดลงนะครับเพราะว่า1ด้วย1เราใช้สายยางนะครับอย่างที่2ก็คือยิ่งน้ำมันไปไกลนะครับแรงต้านของน้ำมันยิ่งจะมากขึ้นนะครับทำให้ปั๊มเนี่ยทำงานหน่วงขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำสวนอยู่ริมสระอยู่แล้วนะครับ32หัวผมว่าเหลือๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากจะต่อสัก100 เมตรแบบนี้นะครับผมก็อาจจะใช้ได้ประมาณสัก30 หัวหรือว่า 25 หัวขึ้นมานะครับผมก็สามารถใช้ได้นะครับผมแต่32 หัวในการต่อสายยาง100 เมตรนะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับสามารถที่จะลดต้นไม้ได้นะครับเราอาจจะตั้งไม่อยากให้มันกระจายไกลมากนะครับในรัศมี 2.5 เมตรผมถือว่าสปริงเกอร์ใช้ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทดลองของเรานะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับผมใครที่อยากจะให้ทดลองเกี่ยวกับอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ